ช่อง Tam Jai To Day บทที่303สวัสดีคุณหลิน เซินจงซูกล่าวด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มเสี่ยวอยู่ท่านดาวคนที่อาจารย์หลินล่วงเกินนั้นเป็นลูกน้องคนสนิทของท่านเจียง ไม่ใช่ฉันไม่เต็มช่วยเธอแต่ว่าฉันช่วยเธอไม่ได้จริงๆจงเฟยอยู่ใบหน้าเย็นชาฉันรู้ว่าพ่อนายสามารถคุยกับท่านเจียงได้พูดมาเถอะต้องทำยังไงถึงจะยอมช่วยฉัน เซินจงซูยิ้มเล็กน้อยเสี่ยวอยู่เธอพูดแบบนี้มันไม่ดีเลยด้วยความสัมพันธ์ของเราสองคนหากฉันสามารถช่วยเธอได้จริง ฉันจะยืนมองดูอยู่ข้างๆได้ยังไง จงเฟยอยู่มองรอยยิ้มจอมปลอมที่อยู่บนใบหน้าของเซินจงซูก็มีความรู้สึกที่อยากจะอาเจียน ฉันขอพูดครั้งสุดท้ายโปรดช่วยอาจารย์หลินพูดเงื่อนไขของนายมาเถอะ เซินจงซูมองออกจงเฟยอยู่นั้นอดทนจนถึงที่สุดแล้วเพียงแต่ในเวลาเดียวกันเขาก็มองออกจงเฟยอยู่นั้นใส่ใจหลินหยุนมาก ฮึ่มจงเฟยอยู่อีนางแพทยาเพื่อวิทยากรชั่วคราวคนหนึ่งถึงกับมาขอร้องฉัน ฉันจีบเธอมานานขนาดนี้เธอก็ไม่ได้สนใจฉันมาโดยตลอด เธอต้องชอบไอ้หลินหยุนคนนี้อย่างแน่นอน แววตาของเซินจงซูกระพริบผ่านด้วยรอยยิ้มที่สะใจใบหน้ายังคงยิ้มอย่างสุภาพบุรุษเสี่ยวอยู่เธอจะให้ฉันช่วยก็ได้ เพียงแต่คนที่อาจารย์หลินล่วงเกินคือท่านดาวนะฉันก็ไม่กล้ารับประกันว่าจะสามารถช่วยได้ จงเฟยอยู่ทำเสียงหึ่มแล้วกล่าวฉันเพียงแค่ต้องการให้นายโทรหาพ่อนายต่อหน้าฉันขอร้องให้ท่านช่วยคุยกับท่านเจียงหน่อย เซินจงซูพยักหน้าแบบนี้ก็ได้เหมือนกันแต่เธอก็รู้ ท่านเจียงอยู่ในหลินโจวของเรามีฐานะทางสังคมแบบไหนต่อให้อยากจะคุยกับเขาก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนัก อย่าพูดมาเลย พูดเงื่อนไขของนายมาเถอะ ขอเพียงฉันสามารถทำได้ฉันก็จะรับปากนายใบหน้าจงเฟยอยู่เต็มไปด้วยความดูถูก จ้องมองใบหน้าอันงดงามที่ไม่มีใครจะมาเทียบได้ของจงเฟยอยู่ยิ้มเล็กน้อยเสี่ยวอยู่ ความในใจของฉัน เธอนั้นก็รู้ดี ดังนั้นเงื่อนไขข้อนี้ก็ไม่ต้องให้ฉันพูดแล้วมั้ง ใจของจงเฟยอยู่ดิ่งลงเธอกลัวเงื่อนไขแบบนี้ที่สุดแต่เธอก็เข้าใจดีเซินจงซูต้องเสนอเงื่อนไขแบบนี้อย่างแน่นอน ได้ ฉันสามารถตกลงที่จะลองคบกับนายดูแต่จะสำเร็จหรือไม่ฉันก็ไม่กล้ารับประกัน แล้วกล่าวเสี่ยวอยู่เธอเข้าใจผิดแล้วเงื่อนไขของฉันไม่ใช่จะคบกับเธอ แต่จะให้เธอมาเป็นแฟนของฉัน จงเฟยอยู่ตกใจเล็กน้อยจ้องมองเซินจงซูอย่างไม่กล้าเชื่อ เธอเคยคิดไม่ถึงว่าเซินจงซูจะเสนอเงื่อนไขที่ไร้ยางอายแบบนี้และเธอก็ประเมินความไร้ยางอายของเซินจงซูต่ำเกินไป เธอนึกว่าเซินจงซูจะใช้โอกาสนี้บีบบังคับเธอคบกับเธอแต่ว่าในเมื่อมันคือการบีบบังคับงั้นเซินจงซูก็คงจะไม่ทำมันให้สำเร็จในครั้งเดียวหรอก เซินจงซูฉันรู้ว่านายมันต่ำช้ามาก แต่ฉันคิดไม่ถึงว่าความต่ำช้าของนายถึงขั้นทำให้ฉันรู้จักนายไปอีกขั้น เสี่ยวอยู่ เธอพูดแบบนี้ฉันไม่ชอบฟังเลยเป็นเธอที่พูดเองไม่ใช่เหรอว่าให้ฉันเสนอเงื่อนไขมาได้เลย ตอนนี้ฉันเสนอแล้ว เธอก็ไม่พอใจอีก แต่ว่าไม่เป็นไร เธอสามารถที่จะปฏิเสธเงื่อนไขของฉันฉันไม่มีทางที่จะฝืนใจเธอ พูดจบเซินจงซูก็ยิ้มเล็กน้อยท่าทางที่เหมือนกับมีแผนการที่ล้ำเลิศไว้ในใจแล้ว จงเฟยอยู่สูดลมหายใจเข้าลึกๆสำหรับความต่ำช้าของเซินจงซูเธอถือว่าได้บทเรียนแล้ว เพียงแต่สำหรับเรื่องที่จะรับเงื่อนไขข้อนี้หรือไม่จงเฟยอยู่ยังคิดพิจารณาอยู่ แม้ว่าเธออยากจะช่วยหลินหยุนมากแค่ไหนแต่เงื่อนไขของเซินจงซูเกินขอบเขตที่เธอสามารถจะรับได้อีกอย่างเห็นได้ชัดว่าเซินจงซูนั้นเข้าใจความสัมพันธ์ของเธอกับหลินหยุนผิด เธอสามารถรับเงื่อนไขบางอย่างของเซินจงซูเพื่อหลินหยุนได้แต่ไม่มีทางที่จะใช้ตัวเองเป็นค่าตอบแทนเด็ดขาด หากจงเฟยอยู่หาวิธีแก้ไขไม่ได้งั้นเธอก็จะปฏิเสธเงื่อนไขที่เซินจงซูเสนอ ในขณะที่จงเฟยอยู่คิดหาหนทางอย่างหนักนั้นซูชิงเหยียนก็ได้พูดขึ้นมาอีกครั้ง พี่ดาวหมอเทพหลินเป็นแขกที่ผมเชิญมาหากเขาได้ล่วงเกินอะไรไปหวังว่าพี่จะอภัยแน่นอน หากพี่ดาวมีเงื่อนไขอะไร ผมยอมรับผิดชอบเองทั้งหมด ชายหนุ่มที่ยืนอยู่ข้างกายพี่ดาวก็หัวเราะกล่าวแกจะรับผิดชอบไหวเหรอ ให้ไอ้หมอนี่คุกเข่ากราบฉันก่อน ใบหน้าของเย่เทียนเหาะเต็มไปด้วยรอยยิ้มที่สะใจเหมือนไม่อยากที่จะปิดซ่อนมันอีกแล้ว มองไปที่ชูหมิงเฉิงกับซ่างกวงฉิงฉันด้วยรอยยิ้มที่สะใจเห็นหรือยังพวกนายรอดูเรื่องสนุกสนุกเถอะ ไอ้หมอนั่นมันตกใจจนเอ๋อไปแล้ว ชูหมิงเฉิงกับซ่างกวงชิงฉันเหลือบมองหลินหยุนด้วยใบหน้าไร้ความรู้สึกพวกเขารู้สึกว่าสีหน้าของหลินหยุนไม่เหมือนว่าตกใจจนเอ๋อในทางกลับกันกลับให้ความรู้สึกเหมือนไม่แคร์เลยสักนิด ในที่สุดพี่ดาวก็ได้สติกลับคืนมาได้ยินชายหนุ่มยังคงพูดจาเสียงดังโดยไม่รู้ว่าอันตราย ทันใดนั้นก็ได้เตะชายหนุ่มกระเด็นออกไป พี่ดาวพี่เตะฉันทำไมชายหนุ่มที่พยายามลุกขึ้นมาจากพื้นถามอย่างไม่เข้าใจ พี่ดาวไม่ได้สนใจเขาค่อยๆย่องเดินไปตรงหน้าของหลินหยุนโค้งคำนับให้กับหลินหยุนอย่างสุภาพหลินคุณหลินเสี่ยวดาวมาสวัสดีคุณหลิน ชายหนุ่มคนนั้นตกใจทันทีตะลึงอยู่ตรงที่เดิม เหล่านักศึกษาก็ตกใจจนลูกตาจะถลนออกมามองดูภาพนี้อย่างไม่คาดคิด จางเหยียนกับเซินจงซูต่างก็ตกตะลึงปากอ้าตาค้าง จงเฟยอยู่นั้นตกใจก่อนจากนั้นก็ตามมาด้วยความดีใจ มองจงเฟยอยู่ยิ้มอย่างกระอักกระอ่วนเสี่ยวอยู่เมื่อกี้ฉันแค่ล้อเล่นกับเธอ เธออย่าจริงจังนะ งั้นเหรอจงเฟยอยู่ยิ้มอย่างเย็นชาไม่ได้ตอบหันกายเดินจากไป ทำให้คนคิดไม่ถึงเลยจริงๆท่านเจียงกลับเลือกหลินหยุนแล้วปล่อยปละละเลยตระกูลเย่แห่งเจียงหนานหรือมันจะเป็นเพราะทักษะทางการแพทย์ของหลินหยุนเหรอ ก็อุทานด้วยความตกใจเป็นไปได้ยังไงนี่มันเรื่องอะไรกันพี่ดาวทำไมถึงได้เคารพเขาขนาดนี้ ชูหมิงเฉิงกับซ่างกวงชิงฉันมองสบตากันแววตาของกันและกันเผยให้เห็นถึงแปลกใจ ดูแล้ววิทยากรท่านนี้น่าจะไม่ธรรมดา เย่เทียนเหาะ ประเมินศัตรูต่ำเกินไปแล้ว ซูชิงเหยียนเห็นภาพนี้ใบหน้าที่แก่ชราก็เต็มไปด้วยความตกตะลึงคิดถึงเมื่อกี้ที่ยังช่วยหลินหยุนจัดการเรื่องนี้ใบหน้าที่แก่ชราก็อดไม่ได้ที่จะแดงขึ้นมา ชายหนุ่มคนนั้นก้มหน้ามองอย่างระมัดระวังพี่ดาวที่ยังคงอยู่ในท่าโค้งคำนับก็ถูกกระซิบถามพี่ดาวนี่มันเรื่องอะไรกันพี่จำคนผิดหรือเปล่า พี่ดาวจ้องเขาอย่างแรงตะคอกด้วยเสียงต่ำพูดมากคุณหลินเป็นแขกของท่านเจียง ฉันจะจำผิดได้ยังไง พี่ดาวยิ้มขมขื่นอยู่ในใจพูดว่าเป็นแขกของท่านเจียงจริงๆแล้วเป็นนายของเจียงสงชื่อปรมาจารย์หากไม่ได้รับความเห็นชอบของหลินหยุนพี่ดาวนั้นไม่กล้าที่จะเปิดเผยอย่างง่ายๆแขกของท่านเจียงชายหนุ่มคนนั้นตกใจอีกครั้งมองสายตาของหลินหยุนอย่างหวาดกลัว หลินหยุนเหลือบมองพี่ดาวไปแวบหนึ่งกล่าวอย่างเรียบเฉยขึ้นมาเถอะ พี่ดาวทั้งดีใจและผ่อนคลายเช็ดเหงื่อเย็นบนหน้าผากยืนสุภาพอยู่ด้านข้างด้วยท่าทางที่กำลังรอคำสั่ง หลินหยุนมองไปทางพี่ดาวถามอย่างสนใจพูดมาเถอะใครใช้ให้นายมา พี่ดาวค่อนข้างจะลำบากใจไม่พูดไม่จาเหลือบมองเย่เทียนเหาะไปแวบหนึ่งอำนาจของตระกูลเย่แห่งเจียงหนาน ไม่ต้องพูดถึงเขาเลยแม้แต่เจียงสงก็ไม่กล้าจะล่วงเกิน อย่างไรก็ตามแม้ว่าอำนาจของตระกูลเย่แห่งเจียงหนานจะยิ่งใหญ่เมื่อเทียบกับคำสั่งเป็นตายแค่คำสั่งเดียวของปรมาจารย์หลินพี่ดาวก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าควรจะเลือกยังไง คุณหลินคือคุณชายเย่เทียนเหาของตระกูลเย่แห่งเจียงหนานให้ผมมาบอกว่าให้ผมมาช่วยเขาจัดการคนผู้หนึ่งคิดไม่ถึงว่าคนผู้นั้นจะเป็นคุณไม่อย่างนั้นต่อให้มีความกล้ามากมายมหาศาล ผมก็ไม่กล้ามา ตอนที่พูดนั้นพี่ดาวแอบมองตาของหลินหยุนตลอดเวลากลัวว่าหลินหยุนจะโกรธ ช่อง Tam Jai To Day บทที่304ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว ได้ยินพี่ดาวหักหลังเย่เทียนเหาะในที่สุดชายหนุ่มคนนั้นก็เข้าใจแล้ว ไม่รอให้หลินหยุนถามก็แย่งตอบทันทีคุณหลินเป็นเย่เทียนเหาะให้ผมแกล้งป่วยเพื่อมาหาเรื่องคุณจริงๆแล้วไม่ว่าคุณจะรักษาหรือไม่รักษาผม ผมก็จะหาข้ออ้างในการทำให้คุณลำบาก คิดไม่ถึงเลยว่าคุณเหมือนมีตาทิพย์เพียงแวบแรกก็มองออกว่าผมนั้นแกล้งป่วย ดังนั้นผมก็แสดงต่อไปไม่ได้ ทำได้เพียงให้พี่ดาวมาช่วยผม สายตาของหลินหยุนกวาดมองไปที่ชายหนุ่มหนึ่งรอบสุดท้ายไปหยุดอยู่บนร่างของพี่ดาว พี่ดาวพยักหน้าคุณหลินเรื่องราวทั้งหมดก็เป็นแบบนี้อย่างไรก็ตามผมสาบานได้เลย ผมไม่เคยรู้มาก่อนว่าคนที่เขาจะให้มาจัดการก็คือคุณ หลินหยุนมองไปทางเย่เทียนเหาะกล่าวด้วยใบหน้าไร้ความรู้สึกนายทำเป็นใจดีเลี้ยงข้าวขอโทษ จริงๆแล้วก็เพื่อจะหาคนมาจัดการฉันนอกมหาวิทยาลัยใช่ไหม ตอนนี้เวลานี้เย่เทียนเหาะรู้ว่าตัวเองนั้นไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้เลยทำได้เพียงยืดอกยอมรับ ใช่เรื่องทั้งหมดฉันเป็นคนวางแผนฉันแค่ต้องการสั่งสอนนาย วันนี้ช่วงเช้านายกล้าที่จะพูดต่อหน้าคนตั้งมากมายว่าฉันตายเพราะหากฉันไม่จัดการนายต่อไปหน้าของเย่เทียนเหาะจะเอาไปไว้ที่ไหน ได้ยินกับหูว่าเรื่องทั้งหมดเป็นการวางแผนของเย่เทียนเหาะเหล่านักศึกษาก็เสียใจกับการกระทำในตอนแรกทันที ที่แท้การขอโทษทั้งหมดล้วนเป็นเรื่องไม่จริงเป็นการกระทำที่เย่เทียนเหาะทำเพื่อให้หลินหยวนดูแปลกแยก ต่อให้หลินหยุนขอโทษชายหนุ่มคนนั้นเย่เทียนเหาะกับชายหนุ่มคนนั้นก็ไม่มีทางปล่อยหลินหยุน หลินหยุนต้องมองจุดนี้ออกอย่างแน่นอน ดังนั้นจึงได้แสดงพฤติกรรมที่เผด็จการแบบนี้ แค่คิดถึงเมื่อกี้พวกเขาที่คิดว่าหลินหยุนเผด็จการถึงขนาดตำหนิหลินหยุน นักศึกษาทุกคนต่างรู้สึกละอายใจอายจนไม่รู้ว่าควรจะไปซ่อนตัวที่ไหน เย่เทียนเหาะ นายมันคนชั้นต่ำ เมื่อกี้เสียแรงที่ฉันเข้าใจว่านายนั้นขอโทษอย่างจริงใจที่แท้นายเพียงต้องการใส่ร้ายอาจารย์หลิน นักศึกษาชายคนหนึ่งกล่าวอย่างโกรธเคือง ใช่เย่เทียนเหาะคนชั้นต่ำ นักศึกษาคนอื่นๆก็ตะโกนตำหนิเย่เทียนเหาะระบายความรู้สึกที่อัดอั้นอยู่ข้างใจ หัวเราะอย่างเย็นชา พวกแกมันโง่ไปฉี่แล้วมองส่องดูเงาของตัวเอง คนอย่างพวกแกคู่ควรให้ฉันขอโทษด้วยเหรอ อย่าฝันอีกเลย ทันใดนั้นเหล่านักศึกษาต่างโกรธมาก แกพูดอะไรนะ อย่านึกว่าแกเป็นคนที่มาจากเมืองหลวงพวกเราก็จะทำอะไรแกไม่ได้วันนี้หากแกไม่ขอโทษพวกเราแกอยากคิดไปจากที่นี่เลย เหล่านักศึกษาใบหน้าเต็มไปด้วยความโกรธเย่เทียนเหาะเห็นพวกเขาเป็นตัวตลกก็ช่างตอนนี้ยังมาเหยียบหยามพวกเขา เรื่องแบบนี้ยังทนได้ก็ไม่มีอะไรที่จะทนไม่ได้อีกแล้ว อย่างไรก็ตามเมื่อกี้เหล่านักศึกษาก็ได้ยินกันทั่วแล้วเย่เทียนเหาะเป็นคุณชายใหญ่ของตระกูลเย่แห่งเมืองเจียงหนานพวกเขาไม่กล้าที่จะล่วงเกิน ผู้อำนวยการซูคุณก็เห็นแล้วเหล่าอัจฉริยะที่มาจากเมืองหลวงทำตัวเกินไปแล้ว คุณต้องช่วยพวกเราทวงความยุติธรรมให้พวกเราด้วย ไม่มีใครกล้าล่วงเกินเย่เทียนเหาะทำได้เพียงให้ซูชิงเหยียนออกหน้า ซูชิงเหยียนแอบขมวดคิ้วแม้ว่าเขาจะเป็นผู้อำนวยการแต่เย่เทียนเหาะเป็นคนของมหาวิทยาลัยการแพทย์กรุงปักกิ่งไม่ได้อยู่ในความดูแลของเขาเสียหน่อย ซูชิงเหยียนทำได้เพียงมองไปทางหลินหยุนหวังว่าหลินหยุนจะมีวิธี หลินหยุนเหลือบมองใบหน้าที่เย่อหยิ่งของเย่เทียนเหาะไปหนึ่งที ก็ได้นำสายตามอยู่หยุดอยู่บนร่างของพี่ดาวแล้วถามเขาเตรียมการให้นายทำยังไงกับฉัน พี่ดาวก้มหน้ามีความกลัวเล็กน้อยพูดอ่ำๆอึ้งๆเขาให้ผมทำร้ายคุณจนกว่าคุณจะคุกเข่าอยู่บนพื้น อีกทั้ง พูดถึงตรงนี้พี่ดาวไม่กล้าที่จะพูดต่อแล้ว อีกทั้งอะไรหลินหยุนถามด้วยน้ำเสียงเย็นชา เย่เทียนเหาะหัวเราะเยาะแล้วพูดต่ออีกทั้งจะให้นายยอมรับกับทุกคนว่าตายพร่อง เสี่ยวดาวฉันไม่เข้าใจจริงๆคนที่เป็นลูกน้องคนสนิทของท่านเจียง นายกลับกลัวคนที่ไม่มีตัวตนและชื่อเสียงทางสังคมคนนี้ ฉันผิดหวังในตัวท่านเจียงจริงๆด้วยฐานะคุณชายใหญ่ตระกูลเย่แห่งเจียงหนานฐานะทางสังคมของเย่เทียนหอนั้นสูงกว่าเจียงสงมีสิทธิ์ที่จะทะนงตัว พี่ดาวมองหลินหยุนด้วยความลำบากใจกล่าวอย่างจำยอมคุณหลินตระกูลเย่แห่งเจียงหนานเป็นรองแค่ตระกูลอีแห่งเจียงหนานแม้กระทั่งท่านเจียงยังไม่กล้าที่จะล่วงเกินผมก็จนปัญญาขอท่านโปรดอภัยด้วย เย่เทียนห่อยิ่งลำพองใจเข้าไปใหญ่ไอ้หนุ่มที่หลินโจวแม้จะไม่ใช่เจียงหนานแต่ตระกูลเย่ที่อยู่ที่นี่ก็ไม่มีคนกล้าล่วงเกินเหมือนกัน แม้ว่าฉันจะไม่รู้ว่านายใช้วิธีอะไร ทำให้ลูกน้องของเจียงสงกลัวนายอย่างไรก็ตามวันนี้ต่อให้เจียงสงอยู่ตรงนี้ก็ไม่กล้าทำอะไรฉัน เย่เทียนหอนั้นโอหังอย่างหาอะไรมาเปรียบไม่ได้อีกทำราวกับว่าต่อให้นายรู้ว่าฉันกำลังวางแผนทำร้ายนาย แล้วนายจะทำอะไรฉันได้ ใบหน้าของหลินหยุนไร้ความรู้สึกทำราวกับว่าไม่เคยได้ยินตระกูลเย่แห่งเจียงหนานมาก่อนมองพี่ดาวกล่าวอย่างเรียบเฉยเขาให้นายทำอะไรฉัน ตอนนี้นายก็ทำกับเขาอย่างนั้น สีหน้าของเย่เทียนห่อเปลี่ยนไปทันทีไอ้หนุ่ม แกกล้าเหรอ พี่ดาวหวาดกลัวไปทั้งใบหน้ากล่าวด้วยเสียงต่ำคุณหลินเขาเป็นคุณชายของตระกูลเย่แห่งเจียงหนานนะ หลินหยุนสีหน้าเรียบเฉยน้ำเสียที่ไม่มีความปราณีแม้แต่นิดเดียวแล้วยังไง พี่ดาวมองสายตาที่เฉยชาของหลินหยุนราวกับว่าทุกสิ่งอย่างบนโลกใบนี้ไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปในแววตาของเขา พี่ดาวรู้สึกว่าหากเขาไม่ทำตามวินาทีต่อไปเขาต้องตายอย่างไม่มีที่ฝัง มองเย่เทียนหอด้วยใบหน้าที่มืดมนคุณชายเย่อย่าโทษผมหากจะโทษก็จงโทษตัวคุณที่ล่วงเกินคนที่ไม่ควรจะล่วงเกิน แก แกจะทำอะไร แกกล้าแต่ต้องฉันตระกูลเย่ของฉันไม่มีทางปล่อยพวกแกอย่างแน่นอนต่อให้เจียงสงก็คุ้มกะลาหัวพวกแกไม่ได้ พวกแกคิดให้ดี พี่ดาวไม่ได้สนใจสั่งการกับลูกน้องทั้งสี่คนลุย แกกล้าเหรอเย่เทียนเหากลัวแล้วถอยหลังไม่หยุดพริบตาเดียวได้ถอยไปถึงด้านหลังของพวกชูหมิงเฉิง กล่าวอย่างเย็นชาหลินหยุนอย่าหาว่าฉันไม่เตือนนายตระกูลเย่แห่งเจียงหนานมีฐานะเสมือนกับควีนจินหนานหลินหากวันนี้นายทำร้ายเขา กล่าวด้วยน้ำเสียงที่เรียบเฉยฉันไม่ต้องการให้ใครมาปกป้อง อีกอย่างฉันได้พูดตั้งแต่แรกแล้วคนที่ดูยิ่งใหญ่ในสายตาของเธออยู่ในสายตาของฉันก็เป็นเพียงมดเท่านั้น หน้าอกของเซี่ยอยู่เวยกระพือขึ้นลงอย่างรุนแรงกล่าวอย่างโมโหนายสามารถที่จะหยิ่งทะนงตนแต่ฉันหวังว่านายจะไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน แม้ว่าเซี่ยอยู่เวยได้ประกาศหย่ากับหลินหยุนไปแล้วไม่ว่ายังไงหลินหยุนก็ยังเป็นคนในครอบครัวของเธอเธอกังวลว่าการกระทำของหลินหยุนจะนำปัญหามาสู่ครอบครัวของเธอ ทุกการกระทำของฉันไม่เกี่ยวกับตระกูลเซี่ยไม่ทำให้เธอลำบากหรอก หวังว่านายจะจำคำพูดของตัวเองเอาไว้เซี่ยอยู่เวยที่ใบหน้ามืดมนนั่งกลับไปในตำแหน่งเดิม พี่ดาวได้ตัดสินใจไปแล้วตะโกนสั่งกับลูกน้องเลิกอึ้งได้แล้วทำตามที่คุณหลินบอก ครับ ลูกน้องสี่คนก็ได้บุกไปทำร้ายเย่เทียนหอทันที อาโอย เย่เทียนหอถูกซ้อมจนปานตายมุมปากมีเลือดซึมดาอย่างโกรธแค้นเสี่ยวดาวแกใจกล้ามากฉันไม่มีทางปล่อยแกอย่างแน่นอน หลินหยุน แกรอเลยนะ ฉันจะไม่ได้นายได้ตายดี พี่ดาวสีหน้ามืดมนในเมื่อทำไปแล้วก็เท่ากับล่วงเกินตระกูลเย่แห่งเจียงหนานไปแล้วในเมื่อเลือกได้เพียงฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ก็ควรจัดการเย่เทียนเหาะให้หนักหน่อยของเพียงสามารถทำให้ปรมาจารย์หลินพอใจก็พอแล้ว พี่ดาวตะโกนเสียงดังเอาให้หนักเลยซ้อมจนมันคุกเข่าขอร้อง ชูมิงเฉิงทนดูต่อไปไม่ได้อีกแล้วลุกขึ้นยืนจ้องมองหลินหยุนด้วยใบหน้าที่มืดมนอาจารย์หลินคนที่เป็นอาจารย์ปฏิบัติกับนักศึกษาแบบนี้เหรอ หลินหยุนมองเขาไปแวบหนึ่งกล่าวอย่างเรียบเฉยทนดูไม่ได้งั้นนายก็มาถูกซ้อมเป็นเพื่อนเขาสิ คุณ ชูมิงเฉิงกำหมัดทั้งสองอย่างแน่น ทันใดนั้นก็ไม่กล้าออกเสียงอีก ไม่นานเย่เทียนหอกก็ทนไม่ไหวแล้วคุกเข่าลงกราบขอร้องให้หยุดอาจารย์หลิน ผมผิดไปแล้ว ปล่อยผมไปเถอะ พี่ดาวมองไปทางหลินหยุนหลินหยุดไม่พูดพี่ดาวก็ไม่กล้าให้ลูกน้องหยุดซ้อม เหมือนนายจะลืมคำพูดอะไรไปนะหลินหยุนมองไปที่เย่เทียนเหาะใบหน้าไร้ความปราณี ใบหน้าของเย่เทียนเหาะบวมเหมือนหัวหมูเผยให้เห็นความอัปยศกัดฟันแล้วตะโกนฉันเป็นไตพร่องฉันเป็นไตพร่องฮ่าฮ่าฮ่า